สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทาง Walyn Plus นะคะ จะพามาเปิดบ้านโรงงานผลิตตัวสมุนไพรกระตุ้นน้ำนมของ Walyn Plus ค่ะ โรงงานของเราเนี่ยได้มาตรฐานสากลนะคะ วันนี้เข้ามาชมกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ บ้าน Walyn Plus เนี่ยจะขออนุญาตนะคะ ให้ชมกระบวนการผลิตของเราว่าได้มาตรฐานขนาดไหนนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ค่ะมีการสวมชุดอย่างมิดชิดนะคะ ในการผลิตรวมถึงการบรรจุภัณฑ์นะคะ ขั้นตอนของเราค่ะ แต่ละชิ้นแต่ละกล่องนะคะ ก็จะมีการแพ็ค1 ต่อ 1 รวมถึงมีการวัดปริมาณนะคะ ของบรรจุภัณฑ์แต่ละกล่องว่าได้น้ำหนักตามมาตรฐานของสากลหรือไม่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการชิงในส่วนของแพ็กเกจนะคะ ให้มีการเคลือบอย่างสำเร็จนะคะ ค่ะต่อมานะคะ กระบวนการของเราเนี่ยก็จะเป็นการ ใช้ความร้อนค่ะ ชิงในส่วนของ พลาสติกที่หุ้มกล่องของเรา ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยพอบรรจุภัณฑ์ผลิตเรียบร้อยนะคะ ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ค่ะ ได้รับมาตรฐานแน่นอนนะคะ สะอาดปลอดภัยค่ะ คุณแม่ไว้ใจได้เลยค่ะ